ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์ที่ 18 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง จงเห็นภาพที่ถูกต้อง พระองค์จึงพาอับรามออกมาข้างนอกแล้วตรัสว่า มองดูฟ้าสิ ถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไป แล้วพระองค์ตรัสกับท่านว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น อับรามก็เชื่อพระยาเวห์ ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อที่ 5 ถึง 6 พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา พระเจ้าได้ประทานการฝึกอบรมที่สำคัญมากแก่อับราฮัม เกี่ยวกับการมองด้วยดวงตาแห่งความเชื่อ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร ปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 2 แต่อับราฮัมไม่ค่อยเห็นว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร เขาจึงโต้แย้งกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงให้อะไรแก่ข้าพระองค์ โดยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย และเอลีเอเซอร์ ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้จะเป็นทายาทของข้าพระองค์ ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อที่ 2 แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพาเขาออกมาในเวลากลางคืน และบอกให้เขานับดาวบนท้องฟ้า แน่นอนว่ามีมากเกินไป ขณะที่พยายามนับอยู่ พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นอย่างนั้น เขาเชื่อและนั่นคือช่วงเวลาที่เขาได้รับมัน พระเจ้าทรงฝึกฝนให้เขาใช้ประสาทสัมผัสการมองเห็นฝ่ายวิญญาณ นี่เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ มันหมายถึงการมองไกลกว่าความคิดของคุณ จิตใจของคุณ และสภาพแวดล้อมของคุณ นั่นคือการมองด้วยตาแห่งความเชื่อ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่โลทแยกจากเขาแล้ว พระเจ้าตรัสแก่เขาว่า จงเงยหน้าดูสถานที่ ตั้งแต่เจ้าอยู่นี้ไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก เพราะดินแดนทั้งหมดที่เจ้าแลเห็นนี้ เราจะยกให้เจ้า และเชื้อสายของเจ้าตลอดนิรันดร์ ปฐมกาลบทที่ 13 ข้อที่ 14 ถึง 15 มาถึงตอนนี้ อับราฮัมได้เข้าใจวิธีใช้ประสาทสัมผัสฝ่ายวิญญาณของเขาแล้ว ตามคำสั่งของพระเจ้า เขามองดูและเห็นโลกทั้งใบ และพระเจ้าก็ประทานโลกนั้นให้แก่เขา เช่นเดียวกับอับราฮัม คุณต้องฝึกการมองเห็นด้วยวิญญาณของคุณ คุณต้องมีเวลา เมื่อคุณเพียงแค่นั่งลง และใช้สายตาฝ่ายวิญญาณของคุณ สิ่งที่คุณเห็นในช่วงเวลาเหล่านั้น คือสิ่งที่คุณได้รับ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่า ในวาระสุดท้าย เราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด บรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิต กิจการบทที่ 2 ข้อที่ 17 จงสังเกตว่า เขาบอกว่าคนหนุ่มจะเห็นนิมิต ตอนนี้คุณกำลังเห็นนิมิตอะไรบ้าง ดวงตาแห่งความเชื่อของคุณจับภาพอะไรได้บ้าง พี่น้องคะ ถ้าเป็นภาพที่ผิด ก็จงสลัดมันออกไป ถ้าคุณเห็นภาพของความกลัว ความตาย ความเจ็บป่วย หรือความล้มเหลว จงปฏิเสธภาพเหล่านั้น แล้วเปลี่ยนใจของคุณ นั่นคือเปลี่ยนความคิดของคุณ นั่นคือเปลี่ยนถ้อยคำที่กำลังเข้ามาหาคุณ จงปรับแนวตัวเองใหม่ นั่นคือจงปรับโฟกัสใหม่ แล้วมองอีกครั้ง ภาพที่ถูกต้องจะมา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณของพระองค์ ที่นำข้าพระองค์ไปในทางที่ข้าพระองค์ควรไป และนำทางข้าพระองค์ผ่านทางพระคำของพระองค์ เพื่อเห็นภาพที่ถูกต้อง และนำภาพเหล่านั้นมาสู่ความเป็นจริง ข้าพระองค์เห็นพระสิริและความดีงามของพระองค์ อยู่รอบตัวข้าพระองค์ และข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความสมบูรณ์แห่งพระคุณ และพระพรของพระองค์ในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์